สวัสดีครับ วิธีแก้ไขปัญหาเครื่องบรรจุของเหลวแบบหน่วงเวลา มันดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ เราต้องถอดปั๊มออกมา ถอดมันออกมาแล้วก็ขันมันกลับเข้าไปใหม่นะครับ เกิดจากอาการหลวม วิธีการนะครับก็คือเอาไขควงมามีน็อตทั้งหมด 6 จุด 1 2 3 4 5 6 นะครับ ถอด 6 จุดนี้ออกมาก่อน นี่นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เนี่ย ต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ก่อน แล้วฝั่งนี้เราจะเห็นว่า มันจะมีสายไฟนะครับ ตรงนี้เอามือบีบ แล้วดึงออก นะครับ ตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งเอามือดึงออกตรงๆ อันนี้อีกเส้นหนึ่งเอามือดึงออกนะครับ ก็จะถอดฝาออกไปได้ เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ เราจะเห็นว่ามีน็อตอยู่ 5 ตัวตรงนี้ นะครับ เราถอดน็อตออกมาเลย นะครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นฝา เราดึงออกมาตรงๆนะครับ ตัวนี้เลย นะฮะ เราก็ขยับตรงนี้ดึงออกมา ลองขยับดูนะครับ ว่าโอเคไหม ขยับทำความสะอาดอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ แค่นั้นเอง มันอาจจะไม่ลงล็อกเฉยๆ นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับ ใส่น็อตกลับไป5ตัว ใส่แค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกจะหลวมแล้วมันจะรูดนะครับ โอเคครับเรียบร้อย ทีนี้ก็ประกอบกลับเข้าไป นะครับ ทีนี้ก็ประกอบกลับเข้าไป ทีนี้เรามีสายไฟ3เส้นเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ เส้นที่1อันนี้เส้นที่2นะครับเส้นที่2อันนี้เส้นที่3เราใส่กลับเข้าไปให้เรียบร้อย นะครับแล้วเราก็วางกลับเข้ามา แค่นี้เอง เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ระวังสายไฟมันจะทับกันนะ โอเคมันก็จะสนิทแบบนี้นะครับแล้วก็ ประกอบน็อตกลับเข้าไปได้เลย บางทีมันก็จะใส่ไม่ลงล็อกนะครับให้เรา คลายน็อตตัวอื่นออกมาก่อนแล้วค่อยใส่กลับเข้าไป โอเค ครับแน่นแล้วทุกตัวเรียบร้อยครับ การแก้ปัญหา อาการดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับของเครื่องบรรจุของเหลวหนืดแบบหน่วงเวลา ครับทำได้ครับง่ายๆครับ